ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 3 เดือนธันวาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คอนโดไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างฟูลแลมเจอกับแมนซิตี้นะครับผมได้คอนโดให้ต่อแมนซิตี้ไปในราคาครึ่งควบนะครับในระยะเพิ่มอีกหนึ่งราคานะครับได้ต่อราคาครึ่งเม็ดไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมแมนซิตี้บุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์5-4 ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา 21 วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมด3ตัวนะครับกินเต็มหรือบวกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับไม่ผิดไม่ได้ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับเชลซีนะครับลีดอยู่อันดับที่ 18 ของลีกนะครับส่วนเชลซีอยู่อันดับที่ 3 ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตี 3:15 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเชลซีเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์3-2 นะครับมาดูฟอร์ม 3 นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างลีด3นัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไปทั้งหมด3นัดเลยนะครับ4นัดล่าสุดรวมทุกรายการแพ้รวดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้แมนซิตี้มาด้วยสกอร์3-2 นะครับฟอร์มดูแย่มากนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างเชลซี3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับ7นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มดูดีเลยนะครับมาดูการคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างลีดจะไม่บอบ 4-3-3 นะครับประตูจะเป็นลูคัสเปรี่นะครับกองหลัง4ตัวก็จะมีโจโรดอนจับคู่ปัสกาสกอยนะครับเม็กซ้ายขวาก็จะเป็นเจเดนโบเกิลกับเจมส์จัสตินนะครับส่วนกลาง3ตัวก็จะมีอีธานเอมปาดูชอนลองสตาฟและก็ทานากะนะครับในกลางหน้า3ตัวก็จะเป็นแดเนียลเจมส์โนอาโอคัมฟอร์และก็ลูคัสเอ็นเมชานะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีจะไม่บอบ 4-5-1 นะครับประตูจะเป็นโรเบิร์ตซันเชสนะครับกองหลัง4ตัวก็จะมีชาโลบาจับคู่กับเวดดี้โฟฟาน่านะครับเม็กซ้ายขวาก็จะเป็นมาร์โกกูเรยากับมาโลกุโต้นะครับส่วนกลางก็จะมีริชเจมเล่นเกมรับคู่กับเอนโซเฟร์นันเดสนะครับตัวรุก3ตัวก็จะเป็นเลนโดกานาโชเอสเตวาวิลเลียมและก็เปโรเนโตนะครับและหน้าเป้าก็จะเป็นจอเปโรนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดชเปิดมาเป็นเชลซีเปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างเชลซีมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เชลซีดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อเชลซีไปในราคาครึ่งควบนะครับยังมีครั้งนะครับฟันธงให้ต่อเชลซีไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับ ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามให้กด Subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ